ในช่วงหน้าฝนนั้น โอกาสที่เราจะได้กรีดยางต่อเนื่องต่อเนื่องเนี่ยคงจะยากนะครับ อย่างวันนี้ฝนตกแล้วนะฮะสิบนาฬิกากับอีกสามสิบนาทีนะฮะ บ่าวโรจน์ที่สวนบ่าวโรจน์ฝนตกนะครับบ่าวโรจน์เข้ามาทำไม บ่าวโรจน์เข้ามาหยอดกรดนะครับ หยอดไปไอ้กรีดไปเมื่อสามชั่วโมงที่แล้วนะครับ ก็คือ อ่าประมาณ อ่ากรีดเสร็จตอนหกโมงเช้านะครับหกโมงเจ็ดโมงหกโมงกว่าๆเกือบเจ็ดโมงเช้า แล้วก็รอเวลาอีกสามชั่วโมง เข้ามาหยอดกรดนะครับ ถึงแม้ว่าจริงๆมันยังยังไม่หยุดไหลนะครับ แต่ว่าในช่วงหน้าฝนนี่เราจะต้องปรับกลยุทธ์ นะครับ เปลี่ยนแปลงการกรีด เล็กน้อยนะครับ บางคนก็อาจจะบอกว่า กรีดกลางวันมันไม่ออกหรอกกรีดไปทำไมเปลืองหน้ายางนะแต่บ่าวโรจน์ไม่สนนะครับ คิดว่าถ้าเราหยุดตามฝนเนี่ยสิบวันยี่สิบวันก็ไม่ได้กรีดแน่นอนนะครับ ฉะนั้นต้องปรับและหาวิธีการที่จะได้กรีด บ่าวโรจน์ใช้วิธีการก็คือกรีดช่วงกลางวันที่ฝนไม่ตก แล้วก็รอให้ต้นแห้งนะครับ รอให้ต้นแห้งก่อน นะครับ ถึงจะกรีดนะครับผม ไม่ใช่ว่าฝนตกก็หยุดไปเลย ตกนิดตกหน่อยก็หยุดไปเลย หลายคนจะมีพฤติกรรมแบบนั้นนะครับ แต่สำหรับหลายคนก็ไม่มีแบบนั้น หลายคนก็ต้องเลือกเวลากรีดเหมือนบ่าวโรจน์นะครับ เพื่ออย่างน้อยนะครับ อา อาชีพเกษตรกรสวนยางเนี่ย ก็ จะรอ โชคชะตารอฟ้ารอฝนมันเป็นไปไม่ได้ ฉะนั้นต้องหาโอกาสนะครับ ปรับกลยุทธ์วิธีการเลือก วิธีการหนึ่งของบ่าวโรจน์จะใช้วิธีการคือ ในช่วงเวลาที่เราคาดการณ์ว่าฝนหยุดต้นแห้งนะครับ ฝนไม่ตกต้นแห้ง ช่วงนั้นแหละบ่าวโรจน์ถึงจะเข้ากรีดนะครับ ใช้เวลา สองถึงสาม ชั่วโมงก็เข้ามาหยอดกรดถึงแม้อาจจะได้น้อยกว่าปกติ แต่ก็ยังดีกว่าไม่ได้ผลผลิตเลยนะครับ สวัสดีพี่น้องชาวสวนยางทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมาพบบ่าวโรจน์อีกครั้งหนึ่งในสวนยางพาราในช่วงหน้าฝน ตอนนี้ฝนกำลังตกอยู่นะครับ เป็นเวลา สิบโมงเช้านะครับ บรรยากาศ คือฝนมาแล้วนะครับ ช่วงนี้นะครับฝนตกทุกวัน ฉะนั้น จะชาวสวนยางอาจจะหลายคน จะหยุดนะครับหยุด ไม่ว่าจะตกสิบวันยี่สิบวันก็หยุดนะครับ แต่สำหรับหลายคนที่มีความจำเป็น ต้องใช้เงินนะครับไม่ได้เป็นคนรวยนะครับ ฉะนั้น เกษตรกรที่จะต้องกรีดยางในช่วงหน้าฝนจะต้องปรับกลยุทธ์ในการกรีด กรีดอย่างไรบ้างนะครับสำหรับบาโรดไม่มีอะไรมากนะครับ ช่วงกลางวัน นะทิศทางฝนจะตกเนี่ยจะตกประมาณนี่แหละฮะประมาณเนี้ยเป็นต้นไปนะครับก็คือสิบโมงสิบเอ็ดเที่ยงจนถึง สี่ห้าโมงเย็นนะครับอันนี้พื้นที่ของบาโรดนะครับ บาโรดก็ต้องปรับวิธีการกรีดคือถ้าหยุดถ้าถ้าถ้ารอให้ฝนหยุดก็คงจะเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมครับ บาโรดก็เลยต้องหันมากรีดในช่วงกลางวันก็คือตั้งแต่ ถ้าฝนไม่ตกช่วง ตีห้าขึ้นมาเนี่ยบ่าวโรจน์จะกรีดตีห้า หกโมงหนึ่งโมงสามโมงอ่ะสามชั่วโมงกรีดเสร็จ นะครับ แล้วก็ทิ้งเวลาประมาณสักอีกสามชั่วโมง บ่าวโรจน์ถึงจะเข้ามาหยอดกรดนะครับก็จะเห็นได้ว่า ถึงแม้ว่ามันจะยังไม่หยุดไหลนะครับ แต่ว่าก็ปริมาณที่ได้ก็ ก็เป็นที่น่าพอใจอยู่ระดับหนึ่งนะครับอันนี้ไม่ได้ ไม่ได้ ฝืนกฎอะไรทั้งนั้นนะครับ ในเรื่องของการไหลโดยธรรมชาตินั้นอาจจะมองว่าไหลประมาณ ช่วงกลางคืนนะครับจะไหลดีใช่ไหมฮะยางท่อยางเปิดดีอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆถ้าในช่วงหน้าฝนเนี่ย <laughs> มันจะรออย่างนั้นไม่ได้นะครับคือถ้าคนที่ไม่เดือดร้อน นะครับคนที่มีเงินก็อาจจะมองว่า ไม่เป็นไรพักหน้ายางไปเลยนะครับจะตก สิบวันยี่สิบวันหรือเดือนสองเดือนก็แล้วแต่หลายคนอาจจะไม่เดือดร้อนก็ ก็ไม่กรีดนะครับแต่สำหรับเกษตรกรส่วนใหญ่แล้วก็จะ ก็เดือดร้อนหมดนั่นแหละฮะก็ จำเป็นต้องหาวิธีการปรับ การกรีดนะครับถึงแม้อาจจะได้น้อยหน่อยน้อยลงมาอีกนิดนึงแต่ก็ยังดีกว่าไม่ได้ผลผลิตเลยในแต่ละ งวดในแต่ละสัปดาห์นะครับ อันนี้เป็นวิธีการอีกวิธีการหนึ่งอันนี้มีดหนึ่งนะครับ อันนี้มีดแรกหยอดกรดไปแล้วนะครับ หยอดกรดไปแล้วถ้วย สองพัน ซีซีนะครับ อันนี้มีดหนึ่งได้เท่านี้แต่จริงๆแล้วถ้าก็ถ้าเกิดไม่ใช่หน้าฝนนี่ปล่อยไปเนี่ยเขาก็จะได้ประมาณครึ่งถ้วยแต่นี่ก็คงจะได้ไม่มากหลังจากที่หยอดกรดไปแล้วก็ ยังไหลอยู่แต่ก็ มันจำเป็นนะครับตอนนี้ฝนตกอยู่นะฮะเนี่ย สิบโมงกว่าๆเนี่ย ฝนตกแล้วนะครับเนี่ยมืดมาหมดแล้วนะ บ่าวโรจน์ก็ต้องรีบเข้าหยอดกรดเนี่ยแล้วอีกประมาณแถวหนึ่งบ่าวโรจน์จะเสร็จนะครับก็จำเป็นนะครับคือยังดีกว่าไม่ได้เนี่ยประมาณสัก สี่ห้าโมงเย็นมันก็หยุดไหล แล้วก็ฝนก็หยุดตกนะครับ ฝนหยุดตกก็ประมาณสัก ตีห้าหกโมง ต้นแห้งนะครับบ่าวโรจน์ต้องรอให้ต้นแห้งก่อนนะครับคือย้ำนะครับว่า กรีดช่วงหน้าฝนนี่อย่ากรีดนะครับในช่วงที่ต้นยังเปียกอยู่นะครับอันนี้บ่าวโรจน์รอให้ต้นแห้งไม่ใช่หมาดด้วยนะครับแห้งเลยนะ ก็ถึงจะเข้ากรีดนะครับ ก็ต้องปรับนะครับปรับกลยุทธ์ในการกรีดไม่งั้นก็เราจะไม่ได้กรีดเลยนะครับก็จะสูญเสียเวลาไปนะครับ หลายคนจะบอกว่ามันเปลืองหน้ายางไม่ต้องไปหักโหมมันหรอกนะครับ <laughs> ไม่ใช่หักโหมนะครับช่วงหน้าฝนมันก็ต้องหาวิธีการปรับเปลี่ยนนะครับกลยุทธ์ นะครับหลายคนอาจจะมีวิธีอื่นก็แล้วแต่นะครับแต่สำหรับบาวโรจน์นั้น บ่าวโรจน์ใช้วิธีการเลือกกรีดเวลากลางวันเวลาช่วงที่ฝนไม่ตกนะครับอันนี้ก็ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับให้พี่น้องชาวเกษตรสวนยางเอ่อเกษตรกรสวนยางนั้น ได้ เลือกกรีดหรือหลายคนอาจจะ ทำเหมือนบ่าวโรจน์อยู่แล้วนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องรอให้ต้น ยางแห้งเสียก่อนนะครับมันจะได้ไม่เป็นปัญหาในระยะยาวเช่น ถ้า กรีดต้นยางยังชื้นยังเปียกอยู่เนี่ยก็จะ ส่งผลให้เกิดเชื้อรานะครับเชื้อราก็จะมีปัญหากับระบบการ ถ้าถ้ารามันลงท่อแล้วมันก็จะเกิดการอุดตัน แล้วก็จะเกิดปัญหายางตายนึ่งนะครับตามมา อันนี้ก็ต้องระวังนะครับในช่วงหน้าฝน นะครับ นี่ก็เป็นวิธีการหนึ่งนะครับที่จะทำให้เราได้กรีดยางต่อเนื่อง ก็คือวิธีการกรีดแบบ อา อาจจะไม่ใช่เวลาที่เหมาะสม แต่ จะต้องกรีดในช่วงกลางวันในช่วงที่ฝนไม่ตก และต้นยางแห้งด้วยนะครับ ก็ยังไงก็แล้วแต่นะครับ หวังว่าคลิปนี้ก็คงจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยทีเดียวนะครับสำหรับพี่น้องชาวเกษตรกรสวนยางนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ